ตอนนี้เราอยู่ที่ สยามสแควร์ซอยสาม ร้าน ASAP นี่ ซึ่งเรามาต่อแถว ถ่าย ตู้สติ๊กเกอร์ ทำไมเราถึงมาต่อแถว
ถ้าเราจะมาถ่าย
เราว่าง
เราไม่ว่างเราอยากจะมาถ่าย
เราจะมาย้อน
ย้อนวัย
ย้อนวัย
สมัยก่อนนี่ต้องติดเอาไว้ติดตู้เย็นติดมือถือ
บ้าเขามีเป็นสมุดสะสมเป็นอัลบั้ม
เออนั่นแหละเอาติด
ไม่เคยมีไง แต่สมัยนี้ไม่ต้องมีอัลบั้มแล้วเพราะว่าเขาให้เราเป็นไฟล์
เอาเหรอ
ได้รูปด้วยได้เป็นไฟล์ด้วยราคาหนึ่งร้อยบาท อยากไม่รู้เนาะไหนเราจะไปลองถ่ายกัน คิดถึงสมัยเมื่อตอน ยังเป็นวัยรุ่นซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ เมื่อไหร่คะ
เมื่อเมื่อวานนี่เอง
<laughs> บ้าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะคุณ
สี่โมงสามสิบสี่นาที
เรามาดูกันว่าเราจะได้ถ่ายตอนกี่โมง ระหว่างรอนะจ๊ะเราก็จะมาช้อปปิ้งกัน อันนี้กระเป๋าน่ารักเยอะนะที่แบบว่าขายในพวก ไอ จี อะไรพวกนี้เขาก็จะมารวมกันอยู่ร้านนี้ด้วย มีเสื้อผ้าไซส์ใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู นี่เราดูกระเป๋าก่อน นี่ เอ้ยอันนี้น่ารักดี นี่ วันนี้เราใส่ เสื้อของชุดของซาร่านะคะซื้อตอนเซลล์ดีมากเลย ที่เราเคยทำคลิป ไปช้อปปิ้งที่ซาร่าใช่ไหมนี่อันนี้เป็นซาร่าแล้วเราจะขึ้นให้ข้างบน วันนี้เรามาถ่ายอันนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติเราซื้อสินค้าครบก็ฟรี แต่เราคงจะไม่ได้ซื้อเนาะ อันนี้เราเคยเห็นใน ไอ จี นะถ้าอยากจะซื้อเหมือนกัน น่ารักดี อันนี้เป็น อันนี้น่ารักดีนะคะแต่ว่า เราน่าจะใส่ไม่ได้ แต่เราน่าจะใส่อันนี้ได้ อันนี้เป็นแบบผูกคอ อ๋อได้ ตัวนี้เราก็ใส่ได้นะ อืมตัวนี้ใส่ได้ อืมเสื้อตัวนี้เราก็ใส่ได้นะ สี่ร้อยห้าสิบไม่แพง สีส้ม สีชมพู เป็นชุดยาว นี่ค่ะยี่ห้อนี้ ไซส์ใหญ่นะคะ นี่ นี่ ใส่ได้ตัวนี้ นี่ สี่ร้อยเก้าสิบ สีขาว อันนี้ก็สวยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ นี่กระโปรง สีดำ อันนี้นะ อันนี้เป็นโซนผู้ชายนะคะ เยอะเลย อืม ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้เราน่าใส่ได้นะเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ ต้องลองมารื้อๆดูนะคะ มีไซส์ใหญ่ บางยี่ห้อก็มีไซส์ใหญ่ ระหว่างที่เราเดินช้อปปิ้ง ระหว่างรอถ่ายตู้สติ๊กเกอร์ อันนั้นนะคะ แล้วก็ให้คุณลุง คุณลุงไปยืนท่ามกลางสาวๆต่อคิว เป็นคุณลุง คนเดียวในหมู่สาวๆ น่าสงสาร เอ็นดู เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหม
ร้อน
ใกล้ละ
อันนี้ห้าโมงสิบห้านะฮะ
เรามาร้องอะไรกี่โมงนะ
สี่โมงสี่โมงสามสิบกว่า
เกือบชั่วโมงไหม
เนี่ย เกือบละเกือบละ
เจนถ่ายสติ๊กเกอร์ล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก็เหมือนเป็นสติ๊กเกอร์คู่ของเรา ครั้งแรกเหมือนเป็นแฟนกันยุค ยุคสองพัน
เออ
<laughs> ตอนนี้เรารออยู่
คิวต่อไปแล้ว
คิวล่าสุด
เกือบชั่วโมงพอดีที่รอคอย ออกมายังนะ
นี่เราอายุสุด
อายุเยอะที่สุด
อายุเยอะที่สุดในบรรดาคนที่มารอ
ว่าในเขตนี้เลยมั้ง
ในเขตนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อาจารย์ แปลว่าเราจะถ่ายทันไหมสามแอค
มันรอได้แล้วเนี่ยมีคนกดผ่านนะเพราะว่านะ
แบบเอาใหม่อะไรเงี้ยเนาะ
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไอ้เอว ขอบคุณค่ะ
ใส่ที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ใส่เงินด้านข้างนะคะ รูปเล็กจะได้สองรูป รูปใหญ่จะได้หนึ่งรูป
โอเคขอบคุณครับ
เอาแต่เลือกดิ
เอาเกาะไปไหม
นี่นะ
เอาเหลืองหรือชมพู
เหลืองนี่หว่า
อ่ะได้ เอานี่มันเฟิร์มเหรอ
แล้วแล้วแล้ว
แล้วกดเองเหรอ
อืม
ไอ้ยา
เอามีจับเวลา
อ๋อ
เฮ้ยอีกไปแล้ว
เดินไปข้างหน้าบ้างดิ เฮ้ย
เรียบร้อย
เลือกไม่ได้เลยเหรอ
เออ
ชิปและ นายบอกว่าเลือกได้ไง
เสร็จแล้วไง ยังไงต่อครับ
อันนี้เดี๋ยวรอรูปภาพ
โอเค
อันนี้สแกน คิว อาร์ code ได้นะคะ
เพื่อ
มันจะเป็นไฟล์เข้าไปในโทรศัพท์นะคะ
อ๋ออ่ะตัวเองสแกนดิเดี๋ยวเขาสแกน
อ๋อ เจสแกนดิครับ นี่
ไม่ทันตั้งตัวเลย
ได้แล้ว
ไป
เสร็จแล้วค่ะ
นะ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ไหนเลยบอกว่ามันมีให้เลือกไง
ไม่รู้เว้ยมันก็ครั้งแรกเหมือนกัน
เออดี
ได้มาแล้ว
ดีเนี่ย อ่ะ
มันไม่ใช่สติกเกอร์แต่มันเป็นรูป
เออมันเป็นรูป
รูปเลย
แต่ของเรามันเป็นสติกเกอร์ไหมสมัยเรา
ใช่เรามันลอกติดได้
เออเฮ้ยแต่ก็ดีนะกรอบตัวเองเลือกกรอบได้เหมาะมาก เราได้ถามตอนตอนกี่โมงวะตัวเอง
ประมาณชั่วโมงดี
จริงๆแล้วมันเหมือนแบบต้องเตรียมตัวมาประมาณหนึ่งเนาะคิดประกอบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เตรียมตัวเลย ถ่ายใหม่ไหม
ไม่เอาแล้วร้อน
โอเค มาถ่ายกันนะ นี่ตรงนี้ อืม